ฮัลโหลโกเก๋วันนี้เรามีของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่นั่นก็คือตัวนี้นะคะ ให้ชื่อว่าน้องจุดจุด <laughs> ให้ชื่อน้องจุดจุดเดี๋ยวมาดูว่าน้องจุดจุดจะมาช่วยเราในการดูแลผิวหน้าด้วย BU แบบไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นหน้าเปียกนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็ลงตัวนี้จ้ะ Manuka Cream Cleanser นะคะ ปั๊มมาเลย เปิดปุ๊บปั๊มปื๊ดนะคะ ให้เป็นเนื้อแบบนี้ฟึบนะ แต้มไปให้ทั่วหน้านะจ๊ะแต้มให้ทั่วหน้าเสร็จ กดปื๊ด จุดจุดก็จะสั่นดืดนะสั่นดืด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 นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยยังไง แต่ว่าน่าจะทำให้ตัว Manuka Cream Cleanser นะคะ มันเข้าไปชำระล้าง ผลักลงไปเนาะในผิวหน้าเราได้มากขึ้นมั้งจุดจุดเขาจะสั่นเองประมาณ1นาทีนะคะ1นาทีแล้วก็ทำวนๆหน้าตอนนี้หน้ายุ้ยสั่นสะเทือนมากสนุกดีเพราะว่าเรามี PM 2.5 แล้วเราก็มีโคโรนาด้วยอาจจะมาติดที่หน้าเรา Manuka Cream Cleanser เขาก็จะมีน้ำผึ้งมานูก้าต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัส เราก็เลยใช้ตัวนี้ เราจะนวดจนกว่าจุดๆเขาจะหยุดเองนะคะ <laughs> หน้าสั่นจ้ะหน้าสั่นสนุกอ่ะอ๋อมันก็เป็นของเล่น ที่ทำให้เรา จุดๆหยุดแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนการทำความสะอาดด้วยมานูก้าครีมนะคะ หน้าเราเปียกใส่มานูก้าครีมแล้ว เสร็จปั๊บเราก็ทำการซับออกค่ะ เช็ดออกเลย ไม่ต้องล้างด้วยโฟมนะคะ ไม่ต้องล้างด้วยโฟมนะ ตัว cleanser เนี้ยแทนตัวเช็ดเครื่องสำอาง แทนโฟมล้างหน้า แทนโทนเนอร์ด้วยแบบ 3 in 1 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลง step ถัดไปนะคะ นั่นก็คือนี่นะคะ Jojoba Anti Aging Serum นะคะ เป็นเซรั่ม ที่ ไม่มีส่วนผสมของ oil ไม่มีน้ำด้วย เจ้มจนมาก เข้มข้นมากนี่เลยนะคะ หยดลงมาที่มือเรา ตึง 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 อ่ะ 3 หยดพอ 3 หยดแล้วเราก็ลง ให้ทั่วผิวหน้านะคะ แล้วเราก็จะใช้จุดๆเหมือนเดิม เปิดเครื่อง เดี๋ยวทาให้หมดก่อนนะเสียดาย ทีนี้ใช้อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เป็นด้านเรียบเราก็ใช้จืดๆ อ๋อ จะเหมือนแบบนวดคลึงเนาะ ให้ตัว เซรั่มนะคะ มันเข้าไปในผิวหน้าเรา เฮ้ย จืดๆเก่งอะ ถ้านวดเข้าไปได้ขนาดนี้เนาะ น่าจะซึมซับไปได้ดีมากๆในผิวหน้าเรา อ๋อ หมุน หมุนดันขึ้น หมุนดันขึ้น ตายแล้ว ถ้าสามีกลับมา แล้วเห็นว่า หน้าดิฉันสวยขึ้นกว่าเดิม สามีก็คงจะห่วงมากขึ้นอีก <laughs> นะคะ นวด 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 1 นาที สั่นสะเทือน สั่นสะเทือน เซรั่มนี่ก็เข้มข้นมาก มี argan oil เขาเรียกว่าเก็บกักความชุ่มชื้น ทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่น ถ้าผิวหน้าชุ่มชื่นเนี่ย แป้งจะติดหน้าเราดีนะคะ ไม่ต้องเติมเลย หรือก็ทาแป้งครั้งเดียวตอนเช้าแล้วก็ติดอยู่ทั้งวัน ชอบอ่ะ ชอบจืดๆจังเลยอ่ะ ริ้วรอยต้องหายหมด นะคะ ร่องน้ำหมากก็ต้องหายเหมือนกัน เนาะ หายแน่ๆ หายแน่ๆ หมดแล้ว หมดเวลาของจืดๆ 1 นาทีค่ะ <laughs> นะ นี่ตัวเซรั่ม มันเริ่มซึมเข้าหน้าเราหมดแล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาลง มอยเจอไรเซอร์ คือตัวบำรุงค่ะนะคะ มอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเรตินอลนะคะ จะช่วยในเรื่องต่อต้านริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส จะบอกว่ากระปุกหนึ่งเนี้ยใช้ได้ 5 เดือน คุ้มสุดๆ ใช้ไม้ตักนะจ๊ะ ไม่เอามือไปล้วงจ้ะ แล้วก็แต้มขึ้นมา แค่นี้ มองเห็นไหม เนี่ย แค่นี้นะคะ แตะเลย ตืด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  พอแล้ว ใช้ปริมาณแค่นี้ เพราะเราเป็นคนประหยัดด้วย แล้วก็ครีมเข้มข้นด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าดิฉันเป็นคนประหยัดอย่างเดียวนะคะคุณ นวดคลึง นวดคลึง นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของการใช้จุดๆนวดหน้า เนาะ สนุกดีอ่ะ แล้วก็น่าจะ อันนี้มีน้องแนะนำมาค่ะ น้องบอกว่าใช้แล้วอ่ะ สิวหนูยุบเลยนะพี่ เสียงประมาณนี้เลยนะคะ เราก็เอามาใช้กับ BU ดีกว่านะ พอเรานวดด้วยมือมันก็ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเราใช้ตัวนี้เข้าไปนะ คาดว่าความชุ่มชื้น ความกระชับของผิวจะเพิ่มขึ้น 4 เท่า ทำไมต้องเป็นเลข 4 รู้ไหม ชอบ โดยการส่วนตัว ดึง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 เปียโนนิดนึงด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 ึงตรุงตรุงตรุงตึงตึง เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับความงามของเรานะคะในค่ำคืนนี้นะ เดี๋ยววันต่อไปนะคะ เราจะมาให้ทุกคนได้เห็นผิวหน้าว่าหลังจากที่เราใช้จุดๆไปแล้วนะคะ ผิวหน้าเราเป็นแบบไหนนะคะ ไปแล้วมีความสุขมากๆ ก็เลยอยากอัดวิดีโอไว้แค่นั้นเอง